กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Needforspeed Payback กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมาแต่ง Mazda Rx-7 นะครับ Spirit R นะครับผมเดิมก็ให้มาอยู่ที่ม้า 276 ครับ Top Speed อยู่ที่ 159 ราคา 84,350 นะฮะ ผมจัดเลย ครับขี่แบบเดิมๆกันดูฮะ แม่เสียงนี้เล้าใจเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ย ได้อยู่เว้ย มาเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะครับ โอเคครับเรามาถึงการาดกันแล้วนะครับผมอันนี้ผมยังไม่มีในหัวเลยว่าจะแต่งทรงไหนนะครับผมเดี๋ยวดูสีรถก่อนนะครับผมเข้ามาใน community นะ เดี๋ยวขอใช้เวลาเลือกก่อนแล้วกันนะผมจะเลือกสีรถก่อน
2,000 years later.
ผมไปเลือกมาแล้วมันไม่ได้ผมก็เลยเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับไม่มีลายถูกใจโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันของแต่งกันนะครับผม มาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะครับ โห อะไรเนี่ย ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับมี 3-4 ชิ้นนะครับผม มีหลายแบบเลยเอาอันไหนเดีย ผมคิดว่าเอาตัวนี้นะฮะ โอเค ดูดีนะฮะ โอเคมาดูตรงนี้ครับ มันเป็นลายอะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะไม่ขอใส่แล้วกัน มาดูตรงข้างล่างกันก่อนนะครับผมสปรินเตอร์ครับ ใส่เป็นอันไหนเดีย อันนี้แบบแต่งสดๆเลยนะครับผมไม่ได้แบบซื้อมา แต่งไว้ก่อนยังไงก็ <laughs> เอาเรียวๆเลยก็กัน <laughs> ไหนดีอะโอ้โหสวยทั้งนั้นเลยอะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับมันดูเป็นสองฝั่งดีอะ มาดูในส่วนตรงนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ อันไหนดีอะโอ้โห มันจะเพิ่มขึ้นมานะฮะก็ดูมีมิติขึ้นนะครับผมดู เท่ขึ้น อันนี้เลือกไม่ถือเอาตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับผม อันนี้ เป็นแปลงหน้านะครับผม โห ขอไม่แปลงแล้วกันนะครับขอเดิมๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรง ซุ้มล้อหน้ากันนะครับผม ทรงยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมของแต่งไม่เยอะว่ะ Rx7 ของแต่งโคตรน้อยเลยเกมเนี้ย ถ้าผมเอาเป็นตัวนี้มันจะดูเข้ากันไหม เดี๋ยวนะ เนี่ย มันจะดูแปลกไปไหมผมชอบอ่ะมันดูใหญ่ๆดี ของ Rocket Bunny นะครับใส่ไปเลยแล้วกัน มาดูที่กระจกข้างกันหน่อยครับผม โหอันเดิมดีสุดฮะ side skirt ครับ มี2ตัวเลือกนะ ผมใส่เป็นแบบคาร์บอนแล้วกัน โอเคมาดูที่ซุ้มล้อหลังนะครับผม ของมันไม่ค่อยเยอะนะ ยังไงเราก็เอา Rocket Bunny แล้วกันนะครับ โอเค ข้างๆอะไรน่าจะหมดแล้วนะ มาดูกันที่ไฟนะครับผม ด้านหลังนะ เอาเป็นดำไปเลยแล้วกันนะครับผม ดูดุดีนะ ตรงนี้คืออะไรฮะ อันนี้มันเป็นของแต่งแปลกๆนะ ผมไม่ใส่เลยกัน อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับผม โอ้ อันนี้ก็ดูใหญ่นะครับ ดูซิ่งนะ เฮ้ย เท่นะ เอาไหนดีอะ แต่ผมว่ามาสาย Rocket Bunny แล้วก็ใส่เป็นตูดเป็ดแล้วกันนะครับผม แนว Rocket Bunny นะ เหลือในส่วนของ เหลือ bumper ด้านหลังนะครับผม ใส่อันไหนดีอะ อันนี้ก็ดูใหญ่ๆดีนะ ก็ดูสวยนะ มันมี2อย่างนะครับ ใส่อันนี้แล้วกันนะครับ 1,000 จัดไปครับ ท่อ มาดูที่ท่อกันนะครับ โอ้ท่อมีหลายแบบเลย ท่อนี่เยอะนะ แต่ของแต่งอื่นๆไม่ค่อยเยอะเลยอะ <laughs> ขอแบบ ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างเงี้ยรูเดียว โหเลือกไม่ถูกเลยอะ โอเค เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ เป็นท่อแบบงอๆอย่างนี้ไหม เท่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเอาเป็นท่อตรงแล้วกัน ตัวนี้แหละ เลือกไม่ถูกนะฮะ เหลือในส่วนไหนครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ น่าจะเหลือแค่ล้อแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอปรับกระจกก่อน ใสสุดนะครับ เฮ้ย มันมีข้างบนด้วยนี่หว่า โอ้ มันเป็นแบบ เป็นสีเขียวนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ผมไม่ขอใส่นะครับผม มันน่าจะเป็นชุดแต่งแหละนะ โอเค ในส่วนล้อนะครับผม เดี๋ยวผมต้องขอใช้เวลาเลือกนานนิดนึง เพราะว่าล้อมันเยอะมากนะครับผม โอเคครับ เราได้รถลายล้อที่ถูกใจนะครับผม ผมจะเอาเป็นของ SSR นะครับผม 1,000 นะ เดี๋ยวขอมาเปลี่ยนข้างหลังด้วยแล้วกัน จะเอาเป็นลายนี้นะครับ คิดว่ามันน่าจะเข้ากับตัวรถดีนะ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะครับผม หา SR ก็มีหลายลายหลายแบบเลยนะครับผม เนี่ยผมจะใส่แบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ริมก่อนฮะ ขนาดได้ผมจะเอาเป็นสุดไปเลยไหม ถ้าสุดมันจะดูใหญ่เกินไปไหม ผมคิดว่าเราเอา ประมาณนี้น่าจะสวยนะฮะ ไม่ต้องเอาเป็นสุดแล้วกันนะครับผม มันจะได้ดูแบบ แบบยางไม่เล็กเกินไปนะฮะ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของสีนะผมจะใส่เป็นสีอะไรดีอะ เป็นสีดำไหม ถ้าเป็นสีดำมันจะดูเข้ากันไหมอะ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับมันจะดูแบบดุๆนะ หรือว่าเราจะเอาเป็นสีขาวดีฮะ นี่ก็ ยังไงเดี๋ยวลังเล ขอเลือกก่อนนะครับผม <laughs> ผมว่าผมจะไปใส่เป็นสีขาวนะฮะ ส่วนตรงนี้ คิดว่าก็น่าจะเอาเป็นขาวไปเลยนะครับ คิดสดๆคิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ขออภัยนะครับในความไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่วันนี้ก็อัดเลย ง่ายๆนะครับ โอเค ทั้งสองข้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ริปเปอร์ก่อนแล้วกัน ใส่ของอะไรดีฮะโอ้เยอะอยู่นะ อะไรเดียโอ้โห ใส่เป็นสีนี้ก็สวยนะครับ มันดูกับ แบบตัดกับตัวรถดีอะ หรือว่าไปใส่เป็นของ Endress ใช่ไหม หรือ Stop Tech ดีอะ ใส่ของ Stop Tech เลยกันนะครับมันดูสีเหลืองๆดูแปลกดีนะ ผมจะใส่เป็นของ Stop Tech แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ลายล้อแล้วกันนะครับผม ยางนะครับ ผมว่าผมไม่ใส่ลายล้อแล้วกันนะครับผม มา ดูที่ดิสเบรกนะครับผม มันก็จะมีแบบเป็นรูๆนะ มีแบบซ้อร่อง แบบเรียบๆผมว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนนะผมไม่ขอใส่เลยกัน โอเคทรงที่ได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าโคตรคลีน โอเคเดี๋ยวใส่สีอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาใส่อีกทีหนึ่งเลยกันนะครับ ผมคิดว่ามันค่อยไม่แบบโดดเด่นเท่าไหร่สีขาวๆนะเดี๋ยวผมขอตัวไปหาเลือกสีก่อนเลยกัน <laughs> โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้เลือกนานนะผมคิดว่าสีแดงมันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ ดูซิ่งๆดีนะครับแล้วก็ ฝากระโปรงจะเป็นแบบ สีดำๆนะครับผมเหมือน คาร์บอนนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคอาจจะแต่งไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ stand นะครับผม การโหลดนะ อันนี้คือเอาต่ำๆนะครับผม หรือจะเอาแบบ สูงๆเลยก็สวยไปอีกแบบนะ หรือจะเอาต่ำไปเลยวะงั้นผมขอเอากลางๆแล้วกันนะครับ น่าจะ work ในส่วนของแบบล้อเนี่ย ยังไงดีอะ ผมไม่อยากแบบมากนะ ให้มันดูแบบ สบายสบายเหลืออีกอันหนึ่งอันนะครับ ล้อหลัง จะแบบประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ ตัวรถกันหน่อยแล้วกัน สำหรับไฟใต้ท้องรถนะครับผม ไม่ค่อยเยอะสีเท่าไหร่วะ สีไหนดีอะ สีไม่ค่อยเยอะนะครับ นะผมจะใส่เป็นสีม่วงแล้วกันนะครับผม โอเค tire smoke ไม่ใส่นะครับ ในตัดไม่ใส่แล้วกัน Air suspension ไม่มีฮะ แต่ไม่ใส่ โอเคครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือการ อัพเครื่องนะฮะ ผมยังไม่ได้อัพเครื่อง เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ร้าน เครื่องกันเลยแล้วกัน ไป มาดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอัพเครื่องแล้วนะ สวยเลยนะครับผม ไฟใต้ท้องรถสีม่วงๆก็โอเคนะ สวยดูแบบเท่ดีแล้วไฟท้ายนะครับ เป็นแบบเป็นเม็ดๆนะฮะ เท่จัด เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องกันนะครับผม เครื่องเนี่ยผมน่าจะอัพเป็นเลเวล 16 เลยนะครับผม โอเคนะ180,000นะฮะ <laughs> เงินเหลืออยู่ 80,000 ดู status รถหน่อยแล้วกัน พลังม้านะครับ อยู่ที่ 759 แล้วก็ top speed 217 นะครับผม ประมาณนี้ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเราลองมา test กันหน่อยแล้วกันนะครับผม ทางตรงนะ โอ้ยเร้าใจมันเสียงใช้ได้นะครับ ไฟใต้ท้องรถสีม่วง โอ้สวยมาก เฮ้ย ดีเลยนะครับผม ก็อาจไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้แรงแบบพรวดพราดแต่ว่าขับสนุกนะครับผม ชิวๆ เฮ้ย ได้อยู่นะครับ อันนี้ผมเล่นใน PS4 นะ การบังคับรถผมจะห่วยไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันบังคับยากโคตรเลยนะครับผมสำหรับจอยนะ
Nighttime. This is when I come alive.
ผมยัง เล่นแบบยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ย drift ดีนะครับ การเข้าโค้งการอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่อนข้างง่ายนะ ค่อนข้างเข้าง่ายนะครับผม โอ้ยดูดิ แจ่มเลย มา เดี๋ยวเราจะไปลองสักสนามหน่อยแล้วกันนะครับผม ผมจะเอาเป็นสนามที่ใกล้ที่สุดนะครับ โอเค โอ้ยสวยเลยนะครับ แบบมันดูเข้ากันดีนะครับ แบบ ยังไงอะบอกไม่ถูกอันนี้คิดสดเลยนะครับ <laughs> แต่งสดๆโหมีแต่ระดับซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ทั้งนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าอันนี้ เฮ้ย เข้าโค้งเข้าอะไรค่อนข้างดีนะครับผม ผม อืดอืด ชนมั่วฮะ อยู่อันดับที่3แล้วครับตอนนี้ ขับยากมากถ้าผมขับห่วยอะไรก็ขออภัยนะครับ เล่นในจอยเล่นยากจัดเลยอะ แต่ว่า ทรงรถค่อนข้างได้นะครับผม การเข้าโค้งการอะไรค่อนข้างดีโอ้ย ตายละ ไม่รู้ว่าจะตามทันเบอร์1หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้อยู่อันดับที่3นะครับผม มันค่อนข้างขับง่ายนะ คือแบบมันเข้าโค้งง่าย <laughs> เข้าโค้งง่ายนะครับผมเห็นได้ว่าโอ้โหแต่ว่า ขับยากมาก <laughs> ครับดิฟโคตรดีเลยอ่ะ โอ้ยหลังท้ายเลยคุณผู้ชม ถ้าผมขับกากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เป็นว่าดูเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับ โอ้โห นี่ลองโหลเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแต่งรถอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's your time to party, and get down like before. Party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  like before. It's your time to party, and get down like before. It's your time to party.